นี่นะครับ เขามีตรงด่างตรงนี้ขึ้นนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ติดตามช่อง YouTube ช่องผมและเพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ช่องผมก็ช่วยฝากกดติดตาม YouTube ช่องของผมเลยครับ ก่อนชมคลิปฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาดูผลจากการทดลองนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่ทำ อี พี ที่สามนะครับผมแต่ เพื่อนๆฝากให้ตามให้เรื่อยๆครับผมก็ เช้าวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมก็ได้เดินมาเห็นการเปลี่ยนแปลงครับผมก็เลยหยิบมาจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูเลยนะครับผม นี่นะครับต้นที่เราทดลองไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูก่อนนะครับ นี่ก็เป็นการปลูกรวมกันนะครับที่เราทำ อี พี ไปก่อนหน้าโน้นครับเป็น อี พี หนึ่ง สอง นะครับผม แล้วก็นี่ก็จะเป็น อี พี ที่สามนะครับตอนแรกจะทำแค่ อี พี ที่สองครับเพราะมันจะเยอะเกินไปนะครับผม ส่วนต้นนี้ก็ ทำ อี พี ที่หนึ่งไปแล้วครับเงินไหลมาด่างกับเงินไหลมาเขียวครับ เอามาเสียบกิ่งรวมกันนะครับ นี่ก็รออัปเดต อี พี ที่สองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรวมต้นพูนะครับ พูระเบิดนะครับ แล้วก็พูวินโดนะครับ แล้วก็พูด่างนะครับ นำมาปลูกรวมกันนะครับตัวนี้ก็รออัปเดต อี พี ที่สองนะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นเงินไหลมาเทมากับ เงินไหลมา ด่างขาวนะครับมาเสียบกิ่งรวมกันนะครับ ต้นนี้ก็รออัปเดต อี พี ที่สองครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป็น พลูบราซิลนะครับกับฟิโลเลนดอนนะครับเสียบกิ่งนะครับ ก็มีใบขึ้นมาครับตัวนี้ก็รออัปเดตนะครับ อี พี ที่สองเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเรา เราจะพามาดูครับที่เราจะพาเพื่อนมาดูก็เป็นต้นนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับครบ หนึ่งแสนวิวนะครับผมภายในยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ต้นนี้มีอะไรมั่งครับผมก็จะมีที่เรานำมาปลูกครับก็จะเป็นบอนนาครับลิ้นมังกรแล้วก็ออดิบนะครับแล้วก็ว่านพญาจงอางนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ต้นบุกนะครับ ต้นบุกของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าต้นไหนมีการเปลี่ยนแปลงไงครับผมเราจะไล่มาจาก นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ออดิบนะครับ ขนาดเราดูแลทุกวันนะครับก็ ก็ยังโดนไปได้นะครับผมอันนี้ก็โดนเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมขนาดผมดูทุกวันนะครับ เดี๋ยวจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูทีละต้นนะครับ นี่ก็เป็นออดิบนะครับ ก็ได้มีมาสองใบนะครับ นี่ครับ ใบแรกก็โดนหนอนกินไปเรียบร้อยขนาดผม สังเกตดูทุกวันนะครับ วันนั้นก็มาเจอตัวเล็กนะครับ ก็การเปลี่ยนแปลงก็ ไม่มีนะครับผมนี่ก็เป็นใบอ่อนของเขานะครับ ก็ดูคร่าวๆก็ไม่มีนะครับ มาดูใบที่สามครับผม ใบที่สามหนักกว่านะครับผม ใบที่สามก็จะตายแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองของผมนะครับ เพื่อนๆก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อาจจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็ได้นะครับผม เดี๋ยวมาดูบอลนานะครับผม นี่ครับ บอลนานะครับ บอลนาก็ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆ อาจจะมีขีดขาวๆนะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามัน ด่างหรือไม่ด่างครับ นี่ครับใบที่สอง ครับผม มาดูใบที่สามครับ ก็จะเป็นเส้นอันนี้ก็น่าจะเป็นของเขานะครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ เขาก็แตกต่างจากใบนี้นะครับผม นี่นะครับ ส่วนลิ้นมังกรก็ น่าจะปกตินะครับ แต่ที่สำคัญของเรานะครับต้นบุกของเรานะครับที่สอบถามเพื่อนๆมาครับ ก็ได้เรียบร้อยไปแล้วผมตัดทิ้งไปแล้วครับ ใบเขาตายไปนะครับผมแต่ หัวเขาก็น่าจะอยู่ข้างในเขาน่าจะงอกมาใหม่ครับผม นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูจุดสำคัญนะครับที่ผมเห็นเมื่อเช้านะครับ เรามาดูกันที่พญาจงอางนะครับ นี่ครับใบแรกนะครับผม ใบแรกก็ปกตินะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้นั่งคุยกับเพื่อนๆนิดหนึ่งครับผม ครับผมได้ที่แล้วครับนี่คือจุดสำคัญที่เราจะพาเพื่อนมาดูนะครับผม นี่ครับเมื่อเช้าผมเดินเข้ามาดูก็ เห็นการเปลี่ยนแปลงก็ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผมอันนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม มันอาจจะ ด่างจริงหรือไม่ด่างครับ ผมก็ได้นำเสนอให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ว่า อันนี้เขาเกิดแบบไหนนะครับผมนี่คือพญาจงอางนะครับผม เดี๋ยวพาเพื่อนดูใกล้ๆนะครับ ครับอันนี้ก็ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับที่เราทดลองปลูกนะครับ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ตามที่ผมได้นำให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนแปลงครับก็เป็นนี่แหละครับ เป็นใบใหม่ของเขานะครับที่เขาแทงมาครับพญาจงอางครับเขามีสามใบนะครับผม ใบใหม่ก็มาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันด่างจริงหรือเปล่าครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ชัดนะครับ มันเป็นสองข้างนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่ได้ลองทำตามผมนะครับถ้าได้ผลยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยครับผมอันนี้ผมก็ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับตามในรูปนะครับผม อันนี้ก็เป็นใบใหม่เขานะครับ ตอนที่เราทำมัน มีสองใบนะครับผม หรือมันเป็นใบอ่อนนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม ใบอ่อนแต่ที่ผมเคยปลูกมานะครับผมเคยตัดใบนะครับ เขางอกมาเขาก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับผม ผมก็ปลูกอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่มีต้นนี้นะครับ ที่เรานำมาปลูกรวมกันนะครับ มันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันจะมี ตรงนี้นะครับผม ที่เห็นชัดหน่อยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามผมก็ ช่วยฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ แต่ถ้ามันเกิด อะไรชัดเจนกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะลองนำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ